เราจะลองกับธาตุดินเหมือนเดิมครับเพราะว่าเรา test ตั้งแต่แรกแล้วนะ มา อันนี้คือการใส่ Vadon เข้าไปแล้วนะครับใส่ Vadon แล้วก็ใส่ marinesphere 2ใบนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันนะ Final Damage Bonus เพิ่มขึ้นไป 15% เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโอ้โห คาดว่าน่าจะแรงนะ เดี๋ยวเรารอ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกมผมขอแนะนำร้านนี้เลย OverTopup ราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชร ROX อย่างเช่นเติม145 บาทได้ 2,500 เพชร290 บาทได้ 5,000 เพชรเติมถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองผมขอแนะนำนี้เลยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือไม่ว่าจะเป็น Line เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก
เอาละครับผมกลับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Ragnarok X Next Generation ทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับมาทำการรีวิวนะครับการ์ด marinesphere นะครับเมื่อเช้านะครับเปิดมาก็อย่างนี้เลย <laughs> การ์ด drop นะครับผม ช่วงที่เซิร์ฟปิดพอดีนะครับโอ้โหยังดีนะครับถือว่าดวงยังดีนะครับการ์ด drop ก่อนที่เซิร์ฟจะปิดนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวไปพร้อมๆกันครับผมว่า ถ้าผมได้ใส่การ์ดเข้าไปแล้วนะครับซึ่ง การ์ดนะครับผมก็มี marinesphere นะครับนี่อันนี้เพิ่ง drop มานะครับ ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่แล้วเนาะ เราพูดราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ ยังไม่มีใครปล่อยนะครับอันนี้เราก็จะไม่ปล่อยนะเดี๋ยวเราจะใส่ครับผมซึ่งผมมีการ์ดนะครับผม marinesphere อยู่1การ์ดนะนี่ แล้วก็ได้ตัวนี้มาก็จะเป็น2การ์ดนะครับก็ถึงเวลานะครับเมื่อวานผมก็เพิ่งบ่นไปนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเราได้การ์ดธาตุมานะครับซึ่งการ์ดธาตุนะเดี๋ยวผมเอาการ์ดธาตุออกมานี่นะครับเดี๋ยวผมเอาการ์ดธาตุนะอันนี้การ์ดงูไม่ได้ใช้ครับผม <laughs> เสียใจมากเลยนะเอ้ย ก็เดี๋ยวเราเอาการ์ดธาตุตัวนี้นะครับของ Requiem นะออกมาก่อนนะครับผม ก็เมื่อวานผมเพิ่งได้การ์ด Requiem ไปนะครับแล้วก็ ผมก็ยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่ามันไอ้นี่นะ คือ damage ผมไม่ถึงนะครับที่จะใส่การ์ด Requiem นะมันต้องได้ประมาณสัก2ใบแล้วก็การ์ด deck นะสัก1ใบถึงจะใช้การ์ดธาตุตัวนี้ได้นะครับ แล้วทีนี้นะครับผมก็ได้ marinesphere มาด้วยนะแล้วทีนี้ผมก็จะเอา เจ้าตัว Vadon ออกนะครับนี่ เอาตัว Vadon ออกนะ ก็เอา marinesphere เสริมแล้วก็เอาการ์ดธาตุเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะอันดับแรกครับผมเดี๋ยวผมไป ทดสอบ damage ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะใส่การ์ดเข้าไปนะ เดี๋ยวเราจะ test ประมาณ 1 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา damage รวมแล้วก็ damage ต่อวินะครับ เพราะว่ามันต้องรอ stack full buff ของ นกด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะ test ไปประมาณ 1 นาที แล้วก็เอา damage รวมนะครับ แล้วก็ damage ต่อวินะ มารวมกันว่าตามจริง ๆ แล้วนะครับ damage มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมปึ๊บโอเค damage ต่อวิที่เราได้นะครับ ก่อนใส่อยู่ที่ 57,000นะครับ64นะ แล้วก็ damage รวมอยู่ที่ 300,000 ใช่ไหม336,000นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะลองทำการไปถอดการ์ดครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด Vadon นะครับออก นี่ จากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการใส่ Requiem นะครับเข้าไป นี่ พอเราใส่ Requiem เข้าไปครับ เราก็ต้องใส่อันนี้ด้วยนะครับ Marine Spear นะที่เรา drop มาเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวเราต้องเสียบการ์ดครับผม Marine Spear ไปนะที่ประดับก็เราจะเห็นค่า stack นะครับผมที่ขึ้นมานะ ค่า stack ที่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น final เราจะ test กับธาตุดินเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราใช้ธนูไฟนะ เราจะใช้ธนูธาตุครับผม เดี๋ยวเราใช้ 1 นาทีเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เอา damage ต่อวิแล้วก็ damage รวมนะครับ ที่เราเห็นแล้วนะครับก็ damage นะครับที่ทำได้ก็คือ 326,000นะครับ damage ต่อวินาทีนะครับก็ 55,300นะครับ ก็ถือว่ายัง น้อยกว่านะครับผม น้อยกว่าตอนที่เรายังไม่ใส่ อันนี้ลงไปนะ ตอนที่เรายังไม่ใส่การ์ด Requiem และก็ Marine Spear ลงไปนะครับ ก็ถือว่านะครับ damage ทำไมถึงน้อยนะครับ เพราะว่าเราถอดการ์ด Vadon ออกนะครับ แล้วเราเอาการ์ดธาตุใส่เข้าไปนะครับ ก็ยังถือว่าการ์ดธาตุของเรานะครับ ยังไม่พอใช้นะครับ เพิ่มขึ้น 10%ก็จริงนะครับ แต่ว่ายังไม่พอใช้เพราะว่า damage เราไม่ถึงนะครับ ก็ยังเทียบ ตอนนี้ก็สถานการณ์ตอนนี้นะครับ damage ที่ผมมีตอนนี้ก็ยังสู้กับการที่ผมจะใส่ Vadon เข้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test การ์ด Vadon เข้าไปแล้วกันนะครับ ว่ามันจะแรงขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือการใส่ Vadon เข้าไปแล้วนะครับ ใส่ Vadon แล้วก็ใส่ Marine Spear 2ใบนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันนะ Final Damage Bonus เพิ่มขึ้นไป 15%เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าโอ้โห คาดว่าน่าจะแรงนะ เดี๋ยวเรารอ 1 นาทีครับผม ก็เราได้เห็นกันแล้วนะครับ damage ที่ 1 นาทีนะครับผม damage รวมอยู่ที่ 340,000นะครับ แล้วก็ damage ต่อวินะครับผม 57,000นะ ก็ถือว่าการที่เราใส่ Vadon เข้าไปนะครับทำ damage ก็เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ ประมาณ 20,000 ได้นะ ประมาณ 20,000 ได้ 20,000 ได้ครับผม ประมาณนี้นะครับ ใช้ Marine Spear 2ใบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากที่เราปลดอาวุธเงาเนี่ย ผมคาดว่านะครับผม damage จะทำการเพิ่มขึ้นมาเยอะ มากกว่านี้อีกนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาลองดูครับเดี๋ยวถ้าปลดอาวุธเงาเดี๋ยวเราค่อยมา test กันใหม่นะครับเพราะว่าอาวุธเงาเนี่ยมัน อัปเกรดนะครับเลเวล พวก skill พวก damage final bonus นะครับได้อีกนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสรุปผลให้ดูเป็นในช็อตข้างบนนะครับ ก็ถ้าใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม